Chicken
โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมสายเขียวที่กินข้าวเหนียว2ห่อด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTV ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาจัดสถานที่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดเป็นคลังแสงนะทุกคนว้าหลังจากที่ห่างหายไปจากปืนเจลมานานนะทุกคนนะเดี๋ยวเราต้องย้ายรถบังคับเนี่ยไปไว้ที่อื่นก่อนนะครับทุกคนนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมจะจัดเป็นคลังแสงนะครับผมนะซึ่งมันจะมีแต่ปืน ไม่ใช่ดิจะพูดปืนไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน เป็นบ้องข้าวหลามเปียกแล้วกันเราจะ บ้องข้าวหลามเปียกเนี่ยมาวางตุ้ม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 ตรงนี้นะครับทุกคนนะว้าวมันจะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่ามันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบเหมือนจริงอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะมันก็คือปืนเจลหรือปืนของเล่นนั่นแหละนะโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปเอาก่อนอื่นเนี่ยมันปืนเนี่ยมันอยู่แบบทั่วบ้านเลยนะเราจะต้องไปหาเก็บมาก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันกระจัดกระจายกันมากเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง let's go
อย่าทำมัน
โอเคครับมาเริ่มจากล่างบ้านก่อน นี่เจอกันแล้วหนึ่งกระบอกว้าว นี่มันเป็นปืนใหญ่นะโอ้อันนี้จะเป็นปืน Nerf นะครับทุกคนแต่ไม่ใช่ Nerf เอ้ยหรือมันค่ายเดียวกันกับ Nerf หรือเปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันน่าจะไม่ใช่ Nerf <laughs> ไม่ใช่ Nerf ว่าตันนะโอเคมันก็เป็นเวิร์บ Nerf นะครับทุกคนแต่ว่าเป็น clan ของเมกาน่าจะใช่นะโอ้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้สึกว่ากระบอกนี้ก็แรงพอสมควรแต่ว่าตอนนี้ลูกกระสุนหายหมดแล้ว ก็คือว่าเด็กน้อยที่มาเล่นเนี่ยมัน เอาไปเล่นหมดแล้วนะ มันก็เหลือแต่ปืนนะครับทุกคนแล้วก็จะไม่มีลูกกระสุนเลยนะถ้าอยากเล่นก็คงต้องสั่งกระสุนมาใหม่นะโอ้ประมาณนี้เลย อะไรมันจะพึ่งไปไหนนะไปช่วย
อะไรครับ
ขนปืนก่อนครับขนบอกข้าวหลามเปียกครับ
บอกเขาวหลามเปียกเลยครับ
โอเคเราเจอแล้วครับหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนนะโอ้นี่โอ้โห18บวก18บวก มาดูกันนะครับว่าข้างในนี่มีปืนอะไร
ว้า
มา ว้าวไม่มีอะไรเลย โอเคเฮ้ยเลโก้
นี่ นี่ก็สกูปสกูป
เอ้ย
สกูป
นะ
สกูปเต็มเลยอ่ะ
scope เจอ scope ว่ะ เดี๋ยว ขยับมาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยมี scope นี่น่าจะเป็น scope ของSCAR เนี่ย เดี๋ยววางนี้ก่อนอันนี้อะไรเนี่ยตุ๊กตา
มีอะไรอ่ะ
มันเป็นคู่มือเลโก้นั่นน่ะ
ว้า
นี่อุ้ย กระสุนปืนจุกน้ำปลาว่ะ ดูดิเฮ้ยแล้วปืนจุกน้ำปลาอยู่ไหนวะตอนเนี้ย
กูของรถไง
มันอยู่นั่นได้ไงอะ
เอ้า จะไม่รู้เหรอ
ดูมันมีอะไรไหมนี่ ไม่มีนะมีแต่โดน ซากโดนเอ้ยนี่ไงปืนนี่ นี่ไงปืนเนี่ยเจอแล้วนี่ปืน อันนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ไหนดูดินั่นน่ะปืนอีกอันนึงแล้วก็จะมีอะไรนี่ ฟัง What
No, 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 no.
Bruh ไม่มีอะไรแล้วนี่โอ้ย red dot ด้วย red dot อะไรวะเนี่ย นั่นน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะน่าจะมีแค่นี้แหละอุ้ยนี่ไง scope หนึ่ง red dot โอ้โหโคตรเท่นะโอเค
เด็ดดอก
เราได้อุปกรณ์นะครับทุกคนนี่อุปกรณ์ของ M4 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ M4 สิ เป็นอะไรนะ M416 นะครับทุกคนนี่ว้าวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าปืนตัวนี้เนี่ยอยู่ไหนผมคิดว่าน่าจะอยู่ในห้องแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันโหแล้วเจอเลโก้ด้วยวะเลโก้ใครวะ เนี่ยเลโก้ The Flash เนี่ยเลโก้น่าจะเป็น The Flash หรือตัวอะไรสักอย่าง
อ๋อเนี่ยนะ
เอ้ยโทนี่สตาร์กเหรอ
ฉันซื้อมาตั้ง10 บาทเลยนะ
10 บาทเลยเหรอ
สุ่มเอาอะ
ซุ่มนะ
หมดไปร้อยกว่าบาท
โอ้เลโก้จีนหรือเปล่า เฮ้ย The Flash ในหน้าโทนี่สตาร์ก The Flash ในหน้าโทนี่สตาร์กวะเท่ดีวะนี่ <laughs> เมื่อกี้ผมเอาหมวกออกนะหน้ามันจะเอออย่างนี้เลย <laughs> แล้วมันคือตัวอะไรกันแน่วะ ฮะ มันตัวอะไรเนี่ยชุด The Flash แต่ว่า ใส่หมวกเข้าไป
No, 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 no.
หมวกไม่ตรงนี่มันตัวอะไรโอเคช่างหัวมันแล้วกันทุกคนนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ไว้ในอ่างปลานะครับ เอาใส่ในตู้ปลานะให้มันแบบ ขาดไปช่างมันเดี๋ยวเราไปหาปืนต่อดีกว่าทุกคนไป let's go ไหนปืนจุกน้ำปลา อยู่ตรงไหนก่อน
ก็ฉันเห็นแถวๆนั้นแหละ
ไหนไม่น่าจะมีนะน่ะหาย
ดูขโมย
ยังไม่แต่ลูกกระสุน ไม่เห็นนะ
ชิคเก้น ชิคเก้น
Fuck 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 shit fuck shit oh โอ้ fuck เหี้ย เอ้ย แตกตื่นนี่มันไม่ลงอ่าง โอ้โห fuck ปะครับเดี๋ยวเราน่ะจะไปหาปืนต่อนะครับผมไป ตามมาช่วยคน
แล้วเขาตา
ความรักเข้าตา ชิมิโนโตโอนีนาในชิไม ยังอะไรวะ
ไงดีหรือเปล่า
ไอ้ดินมันยังไม่ขึ้นมาเลย ถึงอะไร
มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว อันนี้ตัดออกนะครับอันนี้ตัดออก
อืม
ไม่ครับไม่ตัดหรอกเอาไว้นั่นแหละ เท่ <laughs> ดีโอเคครับทุกคนนี่คือห้องเก็บของของเราแล้วเองทุกคนว้าวโหมันจะรกๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ได้จัดเก็บอะไรเลยนะครับผม นี่เพิ่งมาเปิดหน้าต่างนะและนี่คือปืนที่เราจะต้องขนลงไปนะครับนี่ว้าว มันจะมีอะไรบ้างเนี่ย อะไรเข้าตา
อืม
นี่นะนี่ โอ้โหมันมีเยอะมากเลยนะทุกคนเยอะเหรอไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ส่วนมากก็จะมีแต่รถบังคับ นั่นเจอหนึ่งกระบอกว่ะ เจออีกหนึ่งกระบอกนะ โอ้ให้ตายเถอะ โอ้แล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเลโก้ว่ะเนาะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีคนดูละ นี่เราเจอปืนแล้วทุกคนนี่อันนี้จะเป็นปืน ปืนยิงฟอง เฮ้ยน่าจะเอาไปเล่นแบบสงกรานต์เนาะเพื่ออะไร เอาไปใส่มอเตอร์บัลเลตอ่ะโอ้โหน่าจะแรงหน่อยฉลามนะชอบงับคุณแต่ผมนะชอบ อ่ะ โอเค นี่คือปืนที่เราพอจะมีนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะ คุณหาปืนได้อีกไหม ไม่เจอเลยนะโอ้ดูนี่สิ โอ้ Star Wars Star Wars ยานมัน อนาถมากเลย ถ้ายกตู้อันนี้ลงไปได้นี่จะเป็นอะไรที่แจ่มเลยแต่ว่ามันแตกแล้วส่วนมากก็จะมีแต่แบบว่ารถบังคับนะครับทุกคนนะ แต่ข้างในก็จะมี
นี่มันหลอนเหลือเกิน
นี่นะฮะ ก็มีปืนไหม
ดูหลอนมากเลยนะ
มีปืนไหม
หัวเด็ก
หัวเด็ก หัวเด็ก นะมีอีกไหมผมว่าไม่คิดน่าจะ
คุณก็น่าจะเข้าไปดูนะแล้วนั่นรูปใครอ่ะ
ไหน
หลอนเข้าไปอีก
มันเป็นสติกเกอร์ไง เฮ้ยสติกเกอร์นี้นี่ว่ะ สติกเกอร์เอาไปติดแก้วได้นี่ เย็ด ดีเท่ดีเย็ด
นั่นไงอันนั้นใช่ปืนไหมน่ะ
มันพันแมนไหน
นั่นสีเทาๆนั่น
นี่นะโอ้มัน เน่านะ โอ้ AK นะ AKA นะ ใช่อยู่ใช่อยู่เอ้ย แต่มันจะมีปืนอีกเนี่ยมันมีบ้องข้าวหลามเปียกอยู่นะ แต่ว่าเราจะหาไม่เจอแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราไปจัดห้องกันเลยดีกว่าทุกคนไป let's go โอเคครับทุกคนขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะขนรถบังคับทั้งหมดนี้นะครับผมออกไปนะ
เพื่ออะไรวะ
เอาก็จัดใหม่ไง ว่า เดี๋ยวเราขนก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ทำความสะอาดปืนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะนี่ว้าวและนี่ก็คือยังไม่หมดนะครับทุกคน <laughs> นี่ยังไม่หมดนะยังไม่รวมข้างหลังผมอีกนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ยังไม่ให้ดูหรอกนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเลี้ยงใส่แผงนี่ก่อนนะทุกคนนะแล้วมีตัวแรงด้วย ตัวแรงนะ ตัวแรงเราก็จะเอาเกวียนด้วยนะ มันจะเป็นอะไรที่สวยมากนะไป เดี๋ยวขอไปจัดก่อนแล้วกันทุกคนไป let's go และแล้วมันก็เสร็จเรียบร้อย ไปดูกัน ทาดาบรา โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือคลังแสงนะแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแบบว่ารถบังคับใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปละ เปลี่ยนเป็น บ้องข้าวหลามเปียกแทนนะครับทุกคน <laughs> ก็มันอาจจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ แล้วก็นี่จะมี อุปกรณ์นะเป็นสโคปแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับตรงโต๊ะนี้ก็ไม่ต้องสนใจนั่นก็จะประมาณนี้เลยนะมันมีแต่ของเล่นนะมันไม่ใช่แบบ สายโหดอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนนะก็คือทุกกระบอกในนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะทุกคนนะอาจจะดูว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรือว่าจัดเรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวค่อยจัดใหม่อีกทีนึงนะครับตอนที่มีงบแล้วกันก็คือว่าตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับผมก็ ยังไม่มีงบมาใส่เหล็กลงเหล็กรูนะครับอันนี้ก็เป็นตารางไม่ใช่ตารางสิมันเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแผงนะครับผมแผงแม่ค้า <laughs> แผงแม่ค้าเก่านะครับผมนะแต่ก่อนแม่ผมเป็นแม่ค้าใช่ไหมแม่ค้าตลาดนัดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับก็เลยยึดเลย นะ อันนึงอันนึงแต่อีกอันนึงเนี่ยอันนี้จะเป็นอันใหม่เนี่ยอันนี้ก็สั่งมา สักกี่บาทนี่แหละไม่จะไม่ได้เหมือนกันนะราคาถูกอยู่นะครับผมนะและอันนี้เป็นข้างล่างนะครับที่เอาไว้ต่อ โอเคก็อาจจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมโต๊ะก็โอ้รกๆนิดนึงก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมนะสำหรับ คลังแสงเนาะ <laughs> คลังแสงใหม่นะไม่ค่อยจะมีอะไรนะแต่ว่ามาจัดเล่นเฉยๆนะครับผมนะในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูแล้วกันนะทุกคนนะว่าปืนไหนเนี่ยมันจะแรงกว่ากันนะแต่คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับก็ see you again next time นะครับผม goodbye บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าจุ๊บๆ